สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินทางเอารถไปส่งกันนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ก็จะส่งสุดหล่อ L 200นะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาถึงอำเภอเมืองตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ ตอนเช้าเราก็เลยจะขับไปส่งให้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Cover ค่ะ ปิดการขายค่ะ มิตซูบิชิ L 200